ทดสอบการถ่ายวิดีโอของกล้อง Fujifilm X T สองร้อย แต่เปิดกันสั่น เป็นแบบ กิมบอลนะครับ ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนิ่งไหมครับ แล้วก็โฟกัสเป็นยังไงนะครับวืดวาดแค่ไหนด้วยไหมครับ ตอนนี้ช่วงฤดูหนาวนะครับ มันก็เลยจะมืดๆเร็วนิดนึงนะครับ เป็นช่วงวันที่เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสามนะครับ ตอนนี้ก็คือช่วง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.แล้วนะครับ มันก็จะมีวุดๆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องถามว่าทำไมไม่ซูมนะครับ เพราะเปิดกันสั่นแบบ กิมบอลมันซูมไม่ได้นะครับ ก็จะโฟกัส ก็ช้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมืดด้วยนั่นเองนะครับ แต่ก็ถือว่ารับได้นั่นเองนะครับ โฟกัสนะครับ เอาละครับ จะลองเดินเร็วดูนะครับ ว่ามันยังนิ่งอยู่แค่ไหนนะครับ แต่โฟกัสก็ถือว่า ช้านิดนึงนะครับ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ รับได้ไหมล่ะครับความ smooth ความนิ่งแต่โฟกัสก็คือช้าไปนิดนึงนั่นเองนะครับ ต้องคัด ต้องคัดโฟกัสช่วยนิดนึงนะครับมันถึงจะได้เร็วขึ้นนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ นะครับมาทางนี้บ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ มืดกว่าตะกี้นี้หน่อยนึงนะครับ โฟกัสทะเบียนรถก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ช้าไปหน่อยนะครับ พูดตามตรงก็คือนิ่งนะครับแต่ว่าโฟกัสช้าไปหน่อยนะครับ ตะกี้จับคนก็ถือว่าโอเคนะครับ ว่าคนก็เดินในระยะที่ความสว่างก็ไม่ได้มืดจนเกินไปนะครับแต่ว่าก็อยู่ในความที่ว่ามีแสงพอให้เห็นชัดเจนว่าเป็นยังไงหน้าตายังไงรูปร่างยังไงนะครับไม่ได้มืด แต่มองไม่เห็นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวลองจะดูข้างหน้านั่นเองนะครับ หน้าปากซอยนะครับว่า ความมืดระดับอย่างนั้นนี่ โฟกัสเป็นยังไงบ้างนะครับ มันก็จะดูมืดนิดหน่อยนะครับเพราะว่านี่มันเลนส์ เอ็กซ์ ซี สิบห้า สี่ห้า นั่นเองนะครับ มันรูรับแสงกว้างสุดก็คือ สามจุดห้า เอฟ สามจุดห้า นั่นเองนะครับ อ่าวืดเลยนะครับ เดี๋ยวลองทัชดูนะครับ ทัชดูมันก็โฟกัสได้ดีนะครับแต่ว่าตะกี้มันก็คือวืดไปเลยนะครับ โฟกัสไม่ได้นะครับตะกี้ พอมีแสงสว่างปุ๊บก็ ยังโฟกัสได้ ดีระดับหนึ่งนะครับแต่พอ แสงหายไปปุ๊บก็เลยโฟกัสแทบจะไม่ จะไม่จับโฟกัสเลยนะครับ ก็ยังเห็นความแตกต่างอยู่นะครับ ว่าในที่แสงน้อยก็ยัง วืดวาดอยู่นะครับ บางทีไม่จับโฟกัสซะอย่างนั้นนะครับ ต้องทัชช่วยนะครับ ทัชหน้าจอช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิด เปลี่ยนจุดโฟกัสเร็วเกินไปมันก็ มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าความสว่างระดับนี้ก็ถือว่าไม่มากแล้วนะครับ เอาละครับ มาดูตรงนี้บ้างนะครับ มืดกว่าตะกี้นี้นะครับ มันก็มีไฟอยู่ก็จริงนะครับ แต่ว่าก็มืดกว่านะครับ จะโฟกัสได้ดีแค่ไหนนะครับ พูดไปเลยนั่นเองนะครับ อ่า ติดแล้วนะครับ เพราะว่ามีแสงอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็มืดนะครับ เอาละครับ ถ้าคิดว่าไม่ต้องใส่กิมบอลและรับได้ก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ